สิ่งที่สำคัญคือเราไม่รู้หรอกว่าไอ้โควิดเนี่ยมันจะไประบาดถึงบ้านเราวันไหน สิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือการปกป้องลูกหลานของเรา
อืม
ปกป้องคนที่เรารัก
ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม นะคะ มีหนึ่งกลุ่มอาสาสมัครเกิดขึ้นกับกลุ่มที่มีชื่อว่าเส้นด้ายค่ะ พวกเขาบอกว่าการรวมตัวกันในครั้งนี้เป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้มีเส้น แต่เป็นเพียงเส้นด้ายธรรมดาธรรมดาที่พอมารวมตัวกันถักทอเป็นผ้าผืนใหญ่ที่มีความแข็งแรงค่ะ วันนี้นะคะ JOHJAI THE LOUNGE มีนัดพูดคุยกับหนึ่งอาสาสมัครผู้ก่อตั้งกลุ่มเส้นด้ายกับภารกิจสำคัญของเขานะคะ นั่นก็คือพาตัวผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และผู้ที่เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยให้ไปถึงมือแพทย์และพยาบาลให้ได้ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันค่ะ อย่างที่เกริ่นกันไปนะคะ เชื่อว่าตอนนี้หลายคนอยากจะรู้แล้วว่ากลุ่มเส้นด้ายมีที่มาที่ไปยังไง ตอนนี้แพรอยู่กับหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งคุณคริสโปตานันท์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพรวครับ
คริสมาวันนี้เราคุยกันสบายๆเลย
อ่าฮะได้ครับ
เราอยากจะทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยที่มันหนักหน่วงมันดูดูสบายมากขึ้นได้ไหมขอใช้คำนี้ให้บรรยากาศดูรีแลกซ์มากขึ้น
ได้ครับ ข้างนอกเป็นสงครามแต่ตรงนี้เราเอา relax นิดนึงก็ได้ครับครับครับ
เอา relax ก่อนโอเค เส้นด้ายเนี่ยอพอได้ยินคำตอนแรกหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ <laughs> เธอเส้นเหรอ
อืมอืม
เส้นด้ายหรือเปล่าแต่จริงๆเส้นด้ายของเราคือเส้นด้ายหลายๆอันมาถักทอรวมกันจนจนแข็งแกร่ง
ครับครับ
ทำไมถึง come up กับชื่อนี้
จริงๆวันนั้นเราพยายามจะจะตั้งชื่อกลุ่มขึ้นมาแต่ว่าเราเราเรามี concept ตอนแรกว่าเราอยากจะทำให้ได้อะครับก็เราก็จะกำลังคิดอยู่ว่าได้เนี่ยทำได้เนี่ยมันต้องเป็นยังไงแต่ว่าพอทำได้เนี่ยมันไม่ใช่ทำได้คือในสถานการณ์ตอนเนี้ยประชาชนก็มีความเคลือบแคลงสงสัยหลายอย่างครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการ
ค่ะ
ซึ่งมันกลายเป็นว่าคนที่อาจจะมีเงินหรือว่ามี connection เนี่ยสามารถได้ได้เตียงได้จุดตรวจมีคนมารับอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันง่ายไปหมดสำหรับคนแบบนั้นแต่กับคนธรรมดาเนี่ยมันมันยากซะเหลือเกินในตอนนี้ซึ่งเราก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเราเป็นคนธรรมดาแล้วทำอะไรให้ได้อ๋อเส้นด้ายมันดูธรรมดาธรรมดาก็เลยคิดว่าแล้วก็อีกอย่างมันไปพ้องกับคำว่าคนที่ใช้เส้นแล้วมันได้เราอ่ะไม่ได้ใช้เส้นแต่เราทำได้เราเป็นแค่เส้นด้ายที่ทำได้ครับ
จริงๆจุดเริ่มต้นของการเกิดกลุ่มนี้เกี่ยวกับหนึ่งเหตุการณ์ที่หลายคนน่าจะจำกันได้คือเรื่องของคุณอัพ
ครับ ครับ
นะคะอันนั้นคือชัดเจนมากๆว่าด้วยจะด้วยการจัดการหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ตัวเขาไปถึงโรงพยาบาลช้ากว่ากำหนดจนเขาต้องเสียชีวิตพี่ชายของคุณอัพเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกับกับทางคุณคริสด้วยถูกไหมคะ
ครับ ถูกครับ
มันมาปะกันมาเจอกันอะไรยังไง
ก็วันนั้นผมได้มีโอกาสไปงานศพครับของคุณอาร์ฟครับแล้วก็แล้วก็ได้เจอได้เจอพี่อุ๋ยแล้วก็คุยกันว่าเอ้ยมันมีบางอย่างที่เราสามารถจะทำได้เลยวันนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่อัพขาดมีอยู่สองอย่างครับพี่อัพต้องการรถ
ค่ะ
ไปส่ง พี่อัพซึ่งเป็นแค่กลุ่มเสี่ยงเพื่อไปตรวจ และขาดอันที่สองคือขาดจุดตรวจ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ยไอ้เรื่องของการประสานเรื่องรถเนี่ย แต่ละคนคนธรรมดาก็มันก็มีรถกระบะอยู่แล้วนี่นา ถ้าเกิดว่าทุกคนเอารถกระบะมารวมกันเนี่ยแล้วมาเริ่มใช้เวลาว่างแล้วก็ขับกันเองครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของจุดตรวจเนี่ย ตอนนี้มันจริงมันก็ยังมีจุดตรวจที่ยังเปิดอยู่ แต่มันขาดการประสานกัน แล้วถ้าเกิดสมมติเราเปิดเนี่ยเราต้องการแค่รถเราต้องการโทรศัพท์
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะทำบริการสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้
ค่ะ หลังจากที่ได้คุยกับพี่ชายคุณอัพเราก็เราก็เริ่มเลย
เราก็เริ่มเลยครับ
เราเริ่มยังไงบ้าง
ผมมีกระบะอยู่คันหนึ่งครับ แล้วก็พยายามโทรหาเพื่อนๆที่มีกระบะ
ค่ะ
ที่มีลักษณะคือเป็น carry boy ครอบหลังนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนที่เป็นแพทย์มา
ค่ะ
มานั่งคุยกันถึง operation ว่าจริงๆมัน safe ไหม แล้วเราทำได้จริงไหม แล้วเราจะรับใครได้บ้าง
หมายถึงว่าขั้นตอนแรกเอาแค่รถรับส่งก่อน ขอขอเรื่องนี้ก่อนเอาขั้นขั้นรับส่ง
ค่ะขอเรื่อง เอารถรับส่งก่อน
โอเค ก็เลยเอาแพทย์มาคุยกันว่า safe ไหม
safe ไหมในการที่เราทำสิ่งนี้
ซึ่งคำตอบคือ
safe
โอเค เพราะเขาอยู่ข้างหลัง
คือ ใช่เพราะเขาอยู่ข้างหลัง คนขับใส่ พี พี อี safe มากสำหรับคนขับ แล้วก็ถัดจากนั้นก็พยายามจะถามว่าใครพร้อมจะขับบ้าง ซึ่งเราก็มานั่งคิดว่าแบบว่าจริงๆแล้ว คนขับเนี่ยต้องการอะไร จริงๆเขาต้องการความอุ่นใจ เราก็คิดว่าถ้างั้นเราจะทำประกันให้คนขับ แล้วก็ถ้าทำประกันหลายๆเจ้าเนี่ย ความรับผิดเนี่ยหมายถึงว่าไอ้ตัวกรมธรรม์เนี่ยมันอาจจะถึง ห้าแสนหรือถึง หนึ่งล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นเนี่ยก็มีเงินจ่ายค่ารักษา
อือหือ คือเราก็ต้อง
เพราะฉะนั้น
save คนของ เราด้วยเหมือนกัน
save a worst case scenario ไว้นะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนขับพร้อมรถพร้อมขาดโทรศัพท์เพราะแต่ละคนมีโทรศัพท์คนละเครื่อง ก็ไม่มีอะไรครับ ก็วันนั้นเพจเส้นด้าย launch ไปแล้วปุ๊บก็โพสต์เลยว่าเราต้องการโทรศัพท์ พอโพสต์เสร็จปุ๊บก็มีโทรศัพท์มี iPhone ส่งมาให้ใช้หลายเครื่องอยู่เหมือนกันครับโปรเจกต์เนี้ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครร่วมร่วมคิดเนี่ยไอ้กระบะคันนั้นก็คงจะจอดไว้ที่บ้านอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
ไอ้สมาร์ทโฟนมันก็คงจะอยู่ในลิ้นชักใครบางคน
มันก็ไม่ได้ออกมา
มันก็ไม่ออกใช่บางคนบางคนเขาบอกเขาอยากจะขับรถจะจะแย่อยากจะอาสาจะแย่ ก็ไม่รู้จะไปเริ่มขับที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเราที่เราเริ่มเนี่ยเรารวบรวม
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็จัดองค์ประกอบ
ค่ะ
จัดองค์ประกอบปุ๊บแล้วก็ launch เลย
คุณคริสมีวิธีการติดต่อหาคนที่ป่วยยังไง หรือจริงๆอยู่เฉยๆแล้วเขาติดต่อเข้ามาเอง
อ๋อจริงๆแล้วตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ยลำบากมากครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยบริการ call center ของทางหน่วยงานเนี่ยก็อาจจะสายไม่ว่าง หรืออาจจะมีภาระที่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เราก็เลยเหมือนมีของเรามีตอนนี้มีคนรับโทรศัพท์อยู่ห้าคนครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นน้องๆที่มาช่วยกันรับสายสมมุติโทรเข้ามาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะสอบถามเบื้องต้นว่าต้องการอะไรต้องการรถ
ค่ะ
ต้องการจุดตรวจหรือต้องการเตียง
ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บก็จะมีการซักประวัติว่าชื่ออะไร
ค่ะ
นามสกุลอะไรเลขบัตร
ค่ะ
สิทธิการรักษา
ค่ะ
อาการเป็นอย่างไร มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยไหมแล้วก็เช็คติ๊ก checklist นะครับถัดจากนั้นช่วงหกโมงเย็นเราก็จัดรถกันแล้วก็ส่งรถไปรับวันถัดไปเพราะเรายืนยันว่าเราเนี่ยไม่ใช่บริการการแพทย์ฉุกเฉิน
ที่จะไปได้ทันที
อันนั้น ที่จะที่จะเป็น emergency เพราะว่าพวกเราเนี่ย ไม่ได้มีเครื่องมือลักษณะไม่มีเครื่อง เอ อี ดี ที่ที่ที่จะไปปั๊มหัวใจได้ที่ไปช็อตกระตุ้นหัวใจได้เราไม่มีแบบนั้น ถ้าสมมติเป็นเคสฉุกเฉินเนี่ยเราก็จะแนะนำทันทีว่าโทรหนึ่งหกหกเก้าซึ่งเป็นบริการที่รัฐจัดให้
อยากให้เล่าขั้นตอนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ว่าว่ายังไงบ้างเริ่มต้น
ก็เบื้องต้นนะครับ รถเนี่ยจะอยู่ประจำหลายจุด โฟลว์ของการทำงานคือ คนขับนะครับคนขับ สวมชุด พี พี อี นะครับแล้วก็ มีตารางงานที่เราส่งให้เขาตั้งแต่คืนก่อนหน้า
อือฮึอ่ะเพราะเรา plan อยู่แล้ว
นะครับ เราเราเรา plan ไปก่อนเขาปุ๊บทุกคนขับโทรหา
เคส
เคสว่ากำลังจะไปรับนะครับคนขับโทรโทรหาเคสปุ๊บ คนขับปิดประตูปึ้งนะครับแล้วก็เราก็จะมี ข้างหลังรถเนี่ยเราจะมีถุงที่ถุงชูใจ ถุงชูใจเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากครับเป็น ของกินของบำรุงเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เขารู้สึกว่า เมื่อผู้ป่วยขึ้นรถมาเขาเห็นถุงนี้เขาเห็นข้อความให้กำลังใจแล้วเขาก็จะอาจจะยิ้มได้ นะครับแล้วพอไปรถไปจอดที่หน้าบ้านผู้ป่วยปุ๊บนะครับ คนขับลงไปเปิดประตูแคปหลังไอ้ตัว carry boy ให้นะครับยืนห่างออกไปสามเมตรโทรศัพท์หา
เคส
เคสเคสเดินลงมา ขึ้นรถเอง แล้วก็คนขับเข้าไปปิด carry carry boy ปิดปุ๊บขับรถไปที่โรงพยาบาล เสร็จปุ๊บนะครับก็พอถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็จะมีบางทีก็อาจจะมีคนเปิดประตูของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เอ่อทางคนไข้เดินลง พวกพวกผมเสร็จปุ๊บก็ขับรถกลับไป clean ตามจุดวิธีการ clean เนี่ยก็คือต้องถอดชุด พี พี อี ออกก่อนนะครับเราก็มีวิธีการถอดแบบที่ train โดยสพช
อือฮึ
นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการฉีดทำความสะอาด รถที่ในกระบะแคปหลัง
ค่ะ
ด้วยสารที่เรียกเบนโซโคเนียมคลอไรด์นะครับก็เป็นสารเคมีที่ใช้ทำความสะอาดในโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งก็สามารถไอ้ฆ่าเชื้อไอ้โควิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย รถเนี่ย จะสะอาดเอี่ยมอ่องเพราะข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่มีเชื้อข้างหลังก็ไม่มีเชื้อ
ค่ะ
พี พี อี ก็ถอดออกอย่างถูก
ค่ะ
คนขับล้างมือ
อืม
อย่างดีนะครับแล้วก็กลับเข้ามาอาจจะประจำที่ศูนย์หรือประจำที่จุดจอดแล้วแต่ครับ
แต่ละวันเนี่ยมีหลายขั้นตอนที่ต้องทำขอขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับคุณคริสคืออะไรคะ
ครับ ผมเชื่อว่าขั้นตอนที่ยากที่สุดของเราตอนนี้คือการดีลกับทางสถานพยาบาลครับ คือ เราเข้าใจว่ามันมี เอ่อ procedure มันมีขั้นตอนมันมีมาตรฐานที่ปกติทำกันสิ่งที่ทางสถานพยาบาลหลายหลายหลายแห่งเนี่ยทำคือไม่ยืดหยุ่นกับสิ่งพวกนี้เลย
อืม
นะครับทั้งจริงแล้วเนี่ยมันบางบางครั้งเนี่ยมันมีบริบท ที่ที่มันมากไปกว่าที่ ไอ้ check box ที่อยู่ในกระดาษนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยมันมีความจำเป็นบางอย่างมีอยู่เคสหนึ่งครับก็คือ เขาไม่มีที่กักตัวนี่แหละนะครับแล้วก็เขาติดมีผลติดโควิดแล้ว เขาต้องนอนระเบียงที่บ้านเนี่ยถึงสามวันนะครับสามวันกว่ารถจะมาบางทีสถานพยาบาลคิดว่าคุณก็รอเตียงไปสิคุณก็รอไปแล้วก็เมื่อรอเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวคิวมาแล้วเราก็จะเรียกมาแต่บางครั้งเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับบางครั้งเนี่ยฝั่งผู้ป่วยก็มีเหมือนกันเช่นการไม่บอกความจริง
อืม
กับ กับทางสถานพยาบาลหรือการไม่บอกความจริงแม้แต่กับเส้นด้ายเนี่ย
กับเรา
ถ้าถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยอย่างถ้าสถานพยาบาลยืดหยุ่นนิดหนึ่งนะครับถ้าผู้ป่วยพูดความจริงกับเราเนี่ยเราจะทำงานได้ง่ายขึ้น
ทีนี้ถามถึงปัญหากับอุปสรรคดีกว่าทำมา
ครับ
แปดเก้า วันเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาหลักๆตอนนี้นะครับก็คือ เคส มันขยายตัว ค่อนข้างเร็วครับ
อืม
พวกเราเนี่ยโตไม่ทันกับ กับสถานการณ์ที่กำลัง ขยายตัวอยู่ตอนนี้ครับกรุงเทพมหานครตอนนี้มันเคสในหลายชุมชนเนี่ยมัน เวลารับไม่ได้รับไปเคสไปตรวจสามคนหกคนนะครับมันจะเป็นลักษณะคือตรวจทีละยี่สิบห้าคน
อือหือ
สามสิบห้าคนอันเนี้ยเรายังโต ไม่เร็วพอแต่ว่าเราก็กำลังพยายามพัฒนาอยู่ครับเราก็พยายามจะรวบรวมพันธมิตรให้มากขึ้นรวบรวมอาสาให้มากขึ้นครับ
เนี่ยใครดูอยู่เนาะถ้าสะดวกส่วนไหนที่คุณคริสบอกสามารถมา
สามารถร่วมกันได้ครับ
โอเค
พวกผมยินดีต้อนรับครับแล้วก็มาช่วยกันครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราเข้าไปทำคือเราไปบริการเพื่อลดการติดเชื้อในระหว่างการเคลื่อนที่ผู้ป่วย
ค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้ไม่มีอยู่ในฟังก์ชันปกติของทางโรงพยาบาล
โอเค เราไป
เราไปทำสิ่งที่มันขาด
อืม
เราไปทำสิ่งที่มันขาด นะครับซึ่งถามว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันช่วยอะไรมันช่วยให้ผู้ป่วยที่ติดแล้วไม่จำเป็นต้องเดินทางด้วยรถสาธารณะ
ค่ะ
หรือช่วยกลุ่มเสี่ยงที่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีประวัติและเขามีอาการหลายท่านที่เราบริการเนี่ย เป็นคนที่มีรายได้น้อยไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัวเป็นของตัวเอง
ค่ะ ก็ยากละ
แล้วบาง ก็ยากละบางคนเริ่มมีอาการแล้วก็เริ่มเหนื่อยก็ไม่สามารถจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไปไหว
คำถามสำคัญคือแล้วเราไปเอา budget ตรงนี้มาจากไหนอะ
ก็ตอนแรกก็รวมกันจากเพื่อนๆก่อนครับ
คือเราช่วยกันเองก่อนเลยเรา
ช่วยกันเองก่อนครับช่วยกันเองก่อนครับก็คือ ก็แต่ละคนก็ควักเงินกันมารวมกันเนี่ยมันก็ใช้เงินไม่มากครับเพราะว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์เนี่ยมัน มันค่าใช้จ่ายอย่างเดียวที่ที่จะเกิดคือค่าน้ำมันกับค่าคนขับ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเช่ารถ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเป็นไปได้โดยการใช้ทุนส่วนตัวแต่นอกจากนี้เนี่ยหลังจากเราทำงานไปสักระยะหนึ่งเนี่ย เอ่อพวกผมก็ประกาศหาบัตรบัตรน้ำมัน
อือฮึ
นะครับแล้วก็หลายคนก็บอกว่า เขาก็ซื้อบัตรน้ำมันส่งมาให้แต่หลายคนเขาก็ส่งมาหลังไมค์บอกเออพี่ช่วยค่าน้ำมันนะอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีแบบนี้บ้าง
คือหมายถึงว่าเราไม่ได้เปิดรับบริจาคเป็นกิจลักษณะ
ยังไม่มีการเปิดเปิดการเปิดรับบริจาคในลักษณะว่าอ๋อทุกคนเล่เข้ามามาบริจาคร่วมกันยังไม่มีแบบนั้นครับ
แต่กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครมีสะดวกน้ำมันรถคนขับหรืออะไรก็ตามที่
เอามารวมกัน
ที่คิดว่าจะมีประโยชน์เราจะเป็นเป็นสื่อกลางตรงนั้น
ใช่ครับเอามารวมกัน
คิดว่าเพจเส้นด้ายจะต้องรันไปต่อเนื่องยาวนานแค่ไหน คิดว่าสถานการณ์มันจะแบบโอ้ my god ขนาดนี้อีกนานแค่ไหน
ตอนแรกครับตอนแรกพวกผมคิดว่ามันน่าจะ น่าจะ เราเราน่าจะทำโปรเจกต์นี้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วคิดว่าถ้ารัฐทำสำเร็จ
วิกฤตหนึ่งเดือน
อ่ารัฐทำสำเร็จรัฐสามารถเข้ามา contain วิกฤตได้เราอาจจะในที่สุดเราน่าจะเลิกทำได้
โอเค
แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำให้ให้ให้หลายฝ่ายเห็นว่า ปัจจัยที่ใช้มันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยขออย่างเดียวขอให้มีความคิดที่จะลุกลุกขึ้นมาทำแล้วขึ้นลุกขึ้นมาจัดการผมคิดว่า
การ
ถ้าเรามี คิดนอกกรอบแล้วมีความคิดสร้างสรรค์แล้วพยายามจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันมันทำได้เลยแล้วเชื่อว่าปัจจัยการผลิตปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
ค่ะ
พร้อมด้วยและมีหลายฝ่ายที่พร้อมจะช่วย
อืม
นะครับพวกผมเนี่ยไม่ได้หวงเลยนะครับใครจะทำเส้นด้ายหนึ่งเส้นด้ายสองเส้นด้ายสาม ถ้าทำคนละมุมเมืองเนี่ยสบายเลย
มันจะ happy เลย
มันจะ happy
มันจะครอบคลุม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อเราเห็นพวกนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่า คนที่พอจะมีพละกำลังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าเป็นเพื่อนๆหรือก็เป็นพี่พี่ๆน้องๆที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันช่วยกันจัดการสิ่งนี้
อืม
นะครับแค่นี้เอง
ช่วยกันยังไงดี
ช่วยกันยังไงดี
ตอนนี้สมมติเขาไม่ได้อยากจะไปตั้งเส้นด้ายหนึ่งเส้นด้ายสองเขาอยากจะช่วยกับทางเส้นด้ายเนี่ย
อ้าวพวกสิ่งที่พวกผมต้องการนะครับพวกผมต้องการ รถกระบะที่มี cab ที่มีที่มี carry boy นะครับ
อือหือ
เราต้องการอาสาคนขับรถที่เราพร้อมจะทำประกันให้คุณ
อือหือ
นะครับเราต้องการ ชุด พี พี อี ที่ป้องกันปกคลุมได้ทั้งตัวมี leg cover มี face shield มีถุงมือยางมีหน้ากากอนามัย
โอเค
นะครับเราต้องการบัตรน้ำมันที่จะไปเติมน้ำมันรถ
โอเค
ที่กับตัวของเอกชนหรือว่า hospital หรืออะไรก็เป็นไปได้หมดครับผมคิดว่าต้องช่วยกันครับ
คุณคริสพูดมาขนาดนี้แล้วสามารถ inbox เข้ามาได้ตอนนี้
inbox เข้ามาได้ครับสมมุติมีเจ้าของ
ได้จากทางเพจเส้นด้าย
เจ้าของโรงแรมฟังอยู่
อพาร์ตเมนต์หรืออะไร
เจ้าของอพาร์ตเมนต์ฟังอยู่นะครับสามารถ inbox เข้ามาหาเราได้เรามานั่งคุยกันได้ว่าอะไรคืออะไรคือสิ่งที่ท่านจะได้อะไรคือสิ่งที่เราสามารถที่จะจัดการได้นะวันนี้ถ้าทุกคนช่วยกันเราจะ contain วิกฤตครั้งนี้ได้ครับ
แล้วทีมงานหลังบ้านล่ะเรามีการดูแลกันยังไงบ้างมีแบบให้ตรวจโควิดเพื่อป้องกันไหมหรือเราดูแลกันยังไงบ้าง
ครับ อ่าครับจริงๆแล้วนะครับก็อันที่หนึ่งเลยนะครับคือเรามีประกันสำหรับทีมงานทุกคน
อาสาสมัครหรืออะไรก็ว่าไป
อาสาสมัครทุกคนคนขับจะมีเยอะหน่อยคนที่ทำงานในออฟฟิศก็จะมีน้อยน้อยลงไปนะครับแต่อย่างอย่างไรก็ดีเนี่ยทุกคนที่ทำงานกับกลุ่มเส้นด้ายเนี่ย มีประกันทุกคน
โอเควิธีให้กำลังใจล่ะคะนอกเหนือจากเรื่องของประกันสุขภาพ
นะ พยายามจะพูดกับเขาให้เขารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ นอกจากที่จะได้ช่วยชาติและประชาชนเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือเราไม่รู้หรอกว่าไอ้โควิดเนี่ยมันจะไประบาดถึงบ้านเราวันไหน สิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือการปกป้องลูกหลานของเรา
อืม
ปกป้องคนที่เรารักนะครับ
ค่ะ
ในทุกวินาทีเนี่ยที่พวกเราทำงานเนี่ยมันคือการลดความเสี่ยงของการระบาด ทุกเคสเนี่ยถ้าหากไม่มีเส้นด้าย การระบาดจะเกิดขึ้นอีกไม่รู้สี่คนหกคน เพราะฉะนั้นตัวคูณไปเนี่ยดีไม่ดีมันเป็นพัน เพราะงั้นน่ะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นภารกิจที่ สำคัญ แล้วที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ได้ช่วยแค่ชาติและประชาชนเรายังช่วยคนที่เรารัก ช่วยคนที่เขาอยู่ที่บ้านของเราด้วยครับผม
โอเค งั้นวันนี้สำหรับ JOHJAI THE LOUNGE ขอถือเป็นเป็นตัวแทนละกัน อยากจะขอบคุณทางคุณคริสแล้วก็เส้นด้ายมากๆเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณนะคะ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือนอกจากที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ในเจาะใจ The Lounge เนี่ย เพราะว่าสิ่งที่คุณคริสทำมันมัน beyond words มากๆ มัน
ครับ
มันมากกว่าที่เงินสามารถซื้อได้ก็ขอให้มีกำลังใจแล้วก็ขอให้สู้ๆนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
สำหรับทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถช่วยร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณคริสอีกทีค่ะ
ครับขอบคุณคุณแพรวครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ